เด็กๆชอบไหมลูก
หลังเนี้ยจะมีอ่างอาบน้ำ
ตายแล้วโรแมนติกอะสวยอะถ่ายรูปอะเหมาะมาก
กำเงินมาแค่คนละ 1,000 บาทนะคะ ก็มาเที่ยวได้จ้า
การความกระแทกกระทันบอกนะคะ ที่นี่มีไว้บริการค่ะ
โหนี่คนต้องรุม 3-4 คนเลยเหรอเนี่ย
แต่เขาบอกแล้วเนี่ยนี่ของเชฟอันนี้ของผมแต่เราดูเขาจะลำเอียงไหม
ลำเอียงไหม
จริงดิ
อะไรนะลูก
มาเปิดเพลง
มา You can dance
สวัสดีค่ะ บ้านไร่เขาจันทร์หอมยินดีต้อนรับค่ะ
ซึ่งจะไปจอดไกล
นี่มาอยู่กี่วันละ
มาอยู่ประมาณ 2 วันแล้วค่ะ มาต้อนรับเลยค่ะ
เดินทางเหลือเกินไหนบ้านที่พักเป็นยังไงอยู่ตรงไหน
นู่นเลยค่ะ
โอ้ย ดูอากาศดีเลยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันจะร้อนไหมวะ
ลมจะเริ่มมา
ไปเลย
ใช่ค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเนาะอากาศเนาะทั้งหมดกี่ไร่อ่ะ
ทั้งหมด 20 กว่าไร่ค่ะ แต่เวิร์กเนี่ยเป็นเข้ามาเป็นอาณาจักรเราหมดเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนี่เป็นผักค่ะ ไปค่ะ
Daddy Daddy ดูอันนี้ไป เราเป็นเจ้าแม่
ออนไลน์
เจ้าแม่
วิตามินอาหารเสริม
อาหารเสริม
แล้วมาอยู่ตรงนี้ไม่กลัวฝ้าขึ้นหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคิดที่จะอยากทำต่างจากที่อันที่เราเคยทำ
มันช่วงโควิดที่ผ่านมา ตอนนั้นอะ work from home อยู่บ้านไปไหนก็ไม่ได้ กลัวทุกอย่างเลยจะไปไหนก็ไม่กล้าไปจะกินอะไรก็ไม่กล้ากินโควิดเนี่ยถ้ามีแล้วรอบหนึ่งมันเหมือนเป็นสัญญาณเตือน
เรา save ไว้
ใช่ save ตัวเองไว้ก่อนนี่คือ safe zone ของหนู
ก็เลยกะว่าจะทำเพื่อ
เป็นบ้านเฉยๆ
เป็นบ้านที่อยู่ให้ลูกให้ครอบครัว
แน่นอนให้ญาติพี่น้องให้ครอบครัวมาเป็น safe zone แต่มันเลยเถิดค่ะคุณแม่
อ่า ดูซิเนี่ย
คอร์สเนี่ยอร่อยมากนะคะแค่กินกับหมูย่างจิ้มแจ่ว
ก็เด็ดแล้ว
เด็ดแล้วแล้วคือลูกค้ามั่นใจเลยว่าแค่ล้างน้ำคุณกินเลยมันปลอดสารพิษแน่นอนเพราะว่าเราเลี้ยงอยู่ในมุ้ง
ตายแล้วมีความสุข
เป็นเกษตรยั่งยืนความฝันของเราก็คือเราต้องแก่แบบมีคุณภาพ
ตายแล้วเจ้าพ่อเจ้าแม่อาหารเสริมมานั่งให้อาหารไก่อ่ะน่ารักอ่ะ
ไอ้เขาไม่ได้วิ่งไปไหนล่ะ
เดี๋ยวเขาก็อยู่แถวนี้ครับเขาหิวนมเอาไปแกะกินในนี่พี่บ๊อบบี้แล้ว แม่ตน
ขายอาหารเสริมมารวยกว่าต้องเยอะห้องที่ทำอ่ะ
คุณแม่บางอย่างเงินก็ซื้อไม่ได้
เหมือนกับที่เรามาวันนี้ป๋าท้าอยู่แล้วเราท้ากันสองคนว่าถ้ามี 1,000 บาททำอะไรได้บ้างอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะจ๊ะมาดูว่าห้องแต่ละห้องของบ้านไร่เขาจันหอมจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณพีมพาไปดู
ได้ค่ะกำเงินมาแค่คนละ 1,000 บาทนะคะก็มาเที่ยวได้จ้า
Fist bump, fist bump. โอเค fist bump.
ถ้าสมมุติว่าพี่ไปห้องพี่ต้องไปคันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช้ปักกี้เลยค่ะลูกค้าจะชอบมาก
โอ้ จริงเหรอไม่ใช่ว่าให้เดินเหนื่อยด้วยมีรถไปส่งนะราชรถถึงห้องเลยจ้ะไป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 
<laughs> ไปจ้า อันนี้คือวิวพระอาทิตย์ตกใกล้แล้วเนาะพระอาทิตย์ก็จะตกระหว่างเขาอย่างนี้เลย
งั้นแสดงว่าทุกหลังในทุกโซนจะเห็นพระอาทิตย์ตกเหมือนกันหมด
ทุกหลังจะเป็นภูเขาอย่างหลังนี้ก็จะเป็นโซนทิศตะวันตกจะเห็นพระอาทิตย์ตกใช่ปะคะหลังนี้พระอาทิตย์ขึ้นจ้า
พระอาทิตย์รอบเขาเลยเอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ บีมอยากให้ลูกค้ามาแบบว่าให้กายใกล้ชิดกับธรรมชาติแต่ฉันไม่อยากลำบากกายนะ feel ใกล้ชิดธรรมชาติแต่ไม่ลำบากกายเพราะอะไรเพราะเป็นเต็นท์ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแต่ทุกอย่างอำนวยความสะดวกมีแอร์มีพัดลมใกล้ชิดธรรมชาติแต่ไม่ลำบากกายแน่นอน
ไฮโซ อย่าบอกนะว่า1,000พักแบบนี้
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
หลังนี้นอนได้3คน
เฮ้ย
3,000 บาท3คนก็คนละพันป่ะคะคุณแม่ หลังเนี้ยจะมีอ่างอาบน้ำ
แต่แล้วโรแมนติกอะสวยอะถ่ายรูปอะเหมาะมากคุณบิมเป็นคนมี detail มากเลยค่ะ
มีเสื้อให้ใส่ด้วยจ้าเพราะว่าตอนเย็นอากาศจะเย็น
bathrobe น่ารัก เข้ากับบรรยากาศ
ใช่
ทางเราได้เตรียมแบรนด์เนมไว้ให้แล้ว
เตรียมแบรนด์เนมให้แล้วจ้า
นะเอาอย่างนี้นะนี่
เพราะแบรนด์เนมถือที่นี่ไม่เก๋ค่ะถือแบรนด์เนมใบนี้เก๋กว่า
เข้ามาดูห้องน้ำดิมันกว้างแล้วมันสะดวกใช้งานแบบโอเคเลยอะสุดยอดเลยอะอะไรอะนอนเด็กๆเข้าไปแล้วเหรอลูกเหรอน่ารักมากเลยอะเด็กๆชอบไหมลูก เริ่มใช้บริการกี่ปีแล้ว
เดือนกว่าเองคุณแม่
เฮ้ยเรามาเปิดซิงกันเหรอเนี่ย
ใช่เดือนกว่าเองค่ะ
โอ้ยสุดยอดอ่ะราคาทำไมมันน่ารักเฉพาะช่วงนี้หรือตลอดไป
จริงๆอ่ะตอนนี้มันเป็น low season กำเงินมาคนละ1,000 บาทแล้วแบบลูกค้าก็คือสามารถได้ทั้งอาหารมื้อเช้าและชาบูมื้อเย็นใช่ไหมคะแล้วนี่ฟรีมินิบาร์ด้วยคุณแม่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ชวนก่อนเลยถ้าใครมาในช่วงนี้เนี่ยยังอ่ยู่ที่หัวละ
ใช
1,000 บาท
ค่ะอย่างห้องเนี้ยค่ะเป็นห้องใหญ่พักได้3คน ก็ 3,000 บาทหลังเล็กพักได้2คน
ก็ 2,000 บาท
2,000 บาทค่ะ
มาเลยจ้ะ
แม่ นั่ง จุกปุ๊กกันดูธรรมชาติดี
อ๋อให้กำลังใจกันเหรอ
ตรงเนี้ยเดี๋ยวพอตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วเราก็จะโรยเมล็ดปอเทืองประมาณ30วันตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งปอเทืองเหลืองอลามนะคะรอบๆเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะขี่ buggy ขี่ ATV อะค่ะ
นวมแนะนำว่าคุณต้องเข้ามาสิงสถิตอยู่ที่นี่ที่นี่ต้อนรับสำหรับคนที่เพื่อที่จะแบบทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังคุณจะมาอยู่2คืน1คืนหรืออะไรก็ตามคุณกลับไปคุณจะมีพลังกลับไปอย่างแน่นอนแล้วก็สามารถที่จะสูดอากาศที่สุดแสนจะบริสุทธิ์เพราะว่าตรงนี้ทั้งหมดคือภูเขารอบๆชุมชนแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยเราไม่มีชุมชนอยู่ในนี้เลยคุณได้ชาร์จพลังจากที่นี่อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนของคาเฟ่
คาเฟ่กลางคืนก็จะเป็นร้านอาหารนะคะให้ลูกค้านี่ก็จะเป็นโฮมสเตย์ทั้งหมด5หลังพักได้ประมาณ2คนถึง6คน
สวยสวยสวย ก่อนที่จะเปิดหม้อชาบูขอถามก่อนว่าชื่อบ้านไร่เขาจันหอมชื่อเพราะมากเลยใครเป็นคนตั้ง
บีมช่วยกันตั้งกะแดมอะค่ะสามี ที่นี่ชื่อว่าบ้านเขาจันหอม
ชื่อของที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปตั้งอย่างอื่นทำไมอะเราก็ให้เกียรติสถานที่เขาสิแล้วบีมลองไป search ว่ามีใครเคยใช้ชื่อนี้แล้วหรือยังไม่มี
จัดเลย
จัดเลยค่ะบ้านไร่เขาจันหอมเขาใหญ่
อยากจะบอกทุกคนให้รู้ว่าพวกเราอะค่ะจริงๆเรารู้จักกัน นานแล้วเหมือนกันเนาะ2 ปี
2 ปีเกือบ3 ปีแล้วอะ
ตั้งแต่ไปเป็นแขกหนูแบบในรายการคือก็เป็นผู้สนับสนุนในรายการ <laughs> ผู้หญิงทำมาหากินก่อนอันดับแรกนี่คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน
ใช่ค่ะ
Wonder Smile เป็นคนที่เรียกเราไปใช้เป็นพรีเซนเตอร์ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บีไม่คิด เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อย บีมก็อยู่เฉยๆก็ได้ ไม่กลัวเนื้อเรื่องเหนื่อยเพราะว่าเป็น passion ไปแล้ว
อ๋อ passion สำคัญ
ไม่มีความเหนื่อยก็ มันหายไปเลย
เหนื่อยกาย
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เซตหลักๆเลยก็จะเป็นนี่ค่ะชาบูเป๊ะๆอย่างที่พี่หนุ่มแหม่มได้เลยสลัดเนี่ยบีมจัดให้พิเศษที่เป็นแนวผู้สูงอายุก็จะเน้นที่เป็นผักไข่ต้มเสริมมาให้
เป็นเรื่องของสลัด
Detail แบบ
Detail ค่ะ
ธรรมชาติ
คุณผู้ชมค่ะอีกหน่อยในวงการของรีสอร์ทก็จะมีเจ้าแม่บีอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะแบบเข้ามาในช่วงโปรโมชั่นนี้ยังได้ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ค่ะจัดโปรโมชั่นให้พิเศษให้มาวันธรรมดาคือวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสจะได้ทั้งเมนูอาหารเช้านะคะและชาบูเซตแบบ
อย่างที่เห็นเลย
โอเค
นี้เลย
เดี๋ยวเห็น
แต่ถ้าเกิดเป็นวัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็แค่ไม่มีชาบู ลูกค้าซื้อเพิ่ม490 บาท
ไม่
2 เซต690ค่ะ
ขึ้นเบอร์เลยค่ะแนะนำให้มาในวันธรรมดา
ใช่
ยังเหลืออีกพรุ่งนี้เช้าอีกนะอาหารเช้ามาดูกันอ้าวลุย
ใช่ค่ะ
ว้าว
แอลลี่ตื่นยัง แอลลี่ตื่นยังครับ
อันนี้คือเซต afternoon tea ค่ะ
หมายถึงว่าคนที่มาพักที่นี่สามารถที่จะแบบว่าสั่ง
ใช่ค่ะ
ต่างหากใช่ไหม
สั่งต่างหากคือ afternoon tea เนี่ยจะขึ้นไปเสิร์ฟให้อยู่บนห้องเลยพี่หนูแหม่มคิดว่ากี่บาท
น่าจะมี500อ่ะ
490 บาท
อ้ายจะแล้วเพิ่งทายราคาถูกในชีวิตฉันไม่เคยทายอะไรถูกเลยอ้างอิงจากการกินชาบู
เอ๊ะ
ใช่
แล้วก็เอามาเดาว่ามันน่าจะประมาณใกล้ๆชาบูใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟกับน้ำชาที่เป็นอัญชัน
ใช่ค่ะน้ำชาก็จะแตกต่างกันไปอ้าวทำไมลูกค้าคนนี้มาได้อัญชันอีกคนนึงได้ที่เป็นแบบว่าเลมอนมาเที่ยวบ้านเพื่อนค่ะ
สวยมากเลย อ๋อแล้วแต่ที่เราม
เพราะฉะนั้นเพื่อนมีอะไรเพื่อนมีอะไรก็ต้องกินของเพื่อนอัน
ี อาจจะ
ใช่ค่ะเพื่อน
นั้นห้ามบ่นห้าม
จะไปทางนี้
อยากให้กินอะไรก็กินตามเพื่อนค่ะ
บ่น ห้ามบ่นห้ามบ่น
เออ
คุณผู้ชมมันครบคุณไม่ต้องออกไปไหนคุณไม่ต้องดิ้นรนคุณอยู่ในนี้คุณทิ้งชีวิตคุณไว้ที่นี่แล้วปล่อยที่เหลือให้เป็นการจัดการของเจ้าหน้าที่ของบ้านไร่เขาจันหอม
ใช่ อื
อีกอันนึงเขาบอกว่า
ม อะไร
อาหารตามสั่งอร่อยโคตรโคตรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกินอะไรดีน้ำพริกอร่อยเขาบอกพี่เอกเป็นเชฟนะคะพี่เอกบ่อกว่าน้ำพริกอร่อยมาก
ใช ที่นี่ผักเยอะดังนั้นก็ต้องกินน้ำพริกผักใช่ไหมคะ น้ำพริกบ้านไร่ค่ะ
ไอ้มีไอเดียให้เขาสอนผมไหม
ป๋ามัน
มันจะไปทำที่บ้านได้
challenge มากนะ
Challenge
น้ำพริกสำหรับป๋ามันยากมากป๋าทำอะไรที่มันง่ายกว่านั้นได้ไหม
You want spaghetti? What do you want?
<laughs> น้ำพริกนั่นแหละเดี๋ยวพี่เอกสอนให้เดี๋ยวป๋าจะไปทำน้ำพริกในสูตรของพี่เอกนะคะของบ้านไร่เขาจันหอม
โอเค เชฟ เขาส่งผมให้มาทำน้ำพริกไข่เค็มบ้าน
เขาจันหอม
ไล่ จันเขาหอม
เขา จัน
เขาหอม ไม่ต้องจับมันเยอะบางคนก็เคลียร์ทันทีเลยให้มันสุกก่อน
ป๋าเรียนที่ไหนมานะครับ
คอร์ดอนเบลอ
แล้วพี่แหม่มอยู่ไหนป๋าทำไมไม่มาทำอ่ะไม่มาช่วย
เล่นกับลูก
มามีสวยยังคะสวย
เดี๋ยวเราแบ่งใส่ถ้วยนะสองถ้วย เดี๋ยวให้แหม่มชิมเดี๋ยวบอกเขาอันไหนอร่อยกันเดี๋ยวบอกอันนี้ของเชฟอันนี้ของผมเดี๋ยวเราดูเขาจะลำเอียงไหม
ลำเอียงไหม
เราใส่ไข่เค็มตามครับ
โอ้ ได้อยู่ไหม
ได้อยู่ครับ
คิดว่ามันจะลำเอียงไหมหรือลำไม่ลำเอียงเดี๋ยวเราจะดู
การความกระแทกกระทันบอกนะคะที่นี่มีไว้บริการค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ผักปลูกไว้ทุกชนิดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวค่ะ
ที่เห็นรูๆเนี่ย
คือปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
นี่ผักบุ้งขึ้น
อันนี้ผักบุ้งจีนค่ะ
นี่รู้ไหมแก๊งแม่บ้านพี่บอกว่าคุณแม่มคะถ้าบ้านเราปลูกขึ้นอย่างเงี้ยมันจะไม่เหลือแล้วนะคะเพราะเราจะตัดกินมันทุกวันเลยอ่ะอิจฉา
ลูกค้าคนที่ request นะคะว่าอยากกินผักของเราเราก็จะเอาไปทำอาหารให้
เดียวแล้ว
อ๋อไม่ป่ะ
ว้าว แป๊บเดียวนะบอกให้ขึ้นต้องขึ้นนะโอเคไหมสัญญาก็แต่ว่าห้ามกินน้ำนะ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะคะ
โหนี่คนต้องลุม 3-4 คนเลยเหรอเนี่ย โอ้ย
ไม่รู้คุ้มค่ากับน้ำตาเมื่อกี้หรือเปล่า เมื่อกี้น้ำตาเนี่ยที่ได้ลงเนี่ยก็คือน้ำตานะแหมะอันนั้นนะแต่ครั้งนี้ขึ้นแล้วไม่รู้คุ้มค่าหรือเปล่า ไปอาบน้ำลูกไปอาบน้ำ
สบายใจแล้ว
น้ำพริกอันไหน
อันนี้ให้ชิมว่าของใคร
อันนี้ของใคร
ให้ชิมก่อนครับ
อร่อยจังเลยอ่ะ
ลองดูอันนี้ อันนี้ ของผม
บอกป๋าบอกด้วย
เขาบอกให้ทายว่าเป็นของใครป๋าบอกอันนี้ของผม แล้วมันจะทำให้เพื่อทายเพื่ออะไรวะ
อร่อยไหมลูก
รสชาติเป็นไงครับ
เข้ากัน
จริงดิ อีกเรื่องบอก ฝีมือไอดีเหรอ
ดีค่ะ ให้แม่ชิมให้แม่ชิม
อ่ะป๋าเฉลย
ความจริงแล้วเราทำอันนี้เราทำอันเดียวกันเราแบ่ง สองลองดูอันนี้ของเชฟอันนี้ของไอลองดูไว้จะลำเอียงหรือเปล่า
เป็นไงฮะ
Thank you ไม่ไป maybe
เนี่ยนี่ด้วย
นี่ต้อง fist bump ด้วย fist bump ด้วย Come on
หลายคนดูแล้วอุ๊ยแต่แล้วฉันอยากมาอยากใช้ชีวิตเหมือนแหม่มบ๊อบอะ <laughs> อยากมาหาคุณบีมติดต่อได้ที่ไหนคะ
ก็หลักๆนะคะ มี Facebook Fanpage แค่ที่เดียวนะคะ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยว่า บ้านไร่เขาจันทร์หอม เว้นวรรคที่หนึ่งนะคะ เขาใหญ่ แต่ถ้าเกิดติดต่อมาแล้วแบบช้าใช่ไหมคะ ก็อาจจะแบบว่าโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ
ถ้าใครสนใจอยากติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ติดต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณทั้งคุณบีมนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกชีวิตในบ้านไร่เขาจันหอม ที่โอบอุ้มพวกเราด้วยความอบอุ่น
น่ารักมากเลยครับ
คุณผู้ชมติดตามเราสองคนแล้วก็ครอบครัวน้อยๆของเราได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Subscribe
MamBob TV ค่ะ